สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้กลับมาดูภาพเก่าในอดีตนะครับ เป็นภาพเก่า ถ่ายจากฟิล์ม 16 มม ไม่มีเสียงนะครับ ถ่ายภาพโรงเรียนปานพันธ์วิทยา ซึ่งอยู่แถวถนนลาดพร้าวในกรุงเทพนะครับ เป็นการถ่ายภาพ ลักษณะเหมือนจะเป็นการไว้โฆษณาประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนนะครับ มีการเก็บบรรยากาศต่างๆ ของโรงเรียน เพียงแต่ว่าดูจากภาพนี้แล้วไม่สามารถเดาได้เลยนะครับว่าเป็นภาพซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ.ใดนะครับ เว้นแต่ว่าท่านจะเป็นศิษย์เก่า หรือว่ารู้จักโรงเรียนปานพันธ์วิทยาเคยไปเรียนที่นั่นนะครับ อาจจะเอาไปเทียบกับตัวอาคารสถานที่ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่แล้วยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็จะพออนุมานเอาได้นะครับว่าเป็นโรงเรียนปานพันธ์เมื่อปีพ.ศ.ใดนะครับ ที่ถ่ายนี้ก็คือถ่ายจากฟิล์ม 16 มม ไม่มีเสียงนะครับ เป็นฟิล์มขาวดำแล้วตอนท้ายคลิปนะครับ ซึ่งคลิปจะยาวประมาณ 10 นาที ก็จะเริ่มเป็นฟิล์มสีนะครับ แล้วก็เป็นโรงเรียนปานพันธ์อีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ นี่เป็นรถโรงเรียนนะครับ เห็นไหมครับ ป้ายโรงเรียนปานพันธ์นักเรียนเดินออกมา แล้วก็สคูลบัสนะครับ นั่งรถโรงเรียนกลับบ้านนะครับ เท่เลยนะครับ โอ้โห นี่ครับเป็นโรงเรียนดังนะครับในสมัยก่อน ปัจจุบันปิดกิจการไปหมดแล้วนะครับ ที่ตั้งของโรงเรียนปานพันธ์นี้ก็กลายเป็นห้างสรรพสินค้าพื้นราบไปแล้วนะครับ ผมเคยโพสต์คลิปนี้ไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่าศิษย์เก่าปานพันธ์เอาไปดูเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนั้นคลิปถูกลบไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราต้องนำมาโพสต์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นถึงคุณค่าของประโยชน์ของฟิล์มภาพยนตร์ที่ถ่ายทำไว้นะครับ ฟิล์มภาพยนตร์ม้วนนี้นั้นไปได้มาจากตลาดคลองถมนะครับ เพื่อนเขาไปหาซื้อของเก่าแล้วก็บังเอิญไปเจอนะครับ เห็นเป็นฟิล์มก็ซื้อมาตอนแรกคิดว่าจะมาทำหัวม้วนหนังนะครับ เอามาตัดๆแล้วก็เอาไปต่อหนังเรื่องนะครับ แต่พอฉายดูแล้วกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ เพื่อนก็เลยบอกว่าเอามาให้ผมฉายเก็บไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เกี่ยวข้องหรือเคยเรียนที่โรงเรียนปานพันธ์นะครับ อยากจะดูอดีตของตัวเองนะครับ ยิ่งปัจจุบันสถานที่ตั้งโรงเรียนที่ลาดพร้าวนั้นไม่มีแล้วนะครับ ก็ล้มรื้อไปหมดแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าวันใดวันหนึ่งอาจจะมีประโยชน์นะครับ ก็เลยนำมาลงไว้ในช่อง YouTube นะครับ ท่านใดจะนำไปใช้ต่อก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ ไปทั้งชุดอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องไปอย่าไปทำเหมือนบางช่องนะครับ เอาชื่อผมออกหมดเลย ตัดทิ้งตัดอะไรจนเราต้องเอาชื่อของเรามาไว้ตรงกลางแล้วนะครับ เพราะว่าหลังๆนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ บางทีเอาไปลงในช่องตัวเองแต่ตัดชื่อเราทิ้งหมดนะครับ บางทีเราก็ดูแล้วเหมือนกับเหนื่อยนะครับ ก็เลยขอเอาชื่อไว้ตรงกลางแล้วครับ ก็มันเป็นความจำเป็นจริงๆนะครับ ดูด้านนอกนะครับ รถผู้ปกครองที่มารอรับนักเรียนนะครับ มีคนเคยคอมเมนต์ในคลิปเดิมนะครับว่าคนที่ถ่ายน่าจะเป็นอาจารย์ชื่ออะไรเคยบอกเหมือนกันนะครับแต่ว่า ตอนนั้นผมอ่านผ่านๆแล้วนะครับก็ ถือว่าเราทำหน้าที่เป็น อะไร เป็นไม้แรกให้กับผู้ที่จะค้นคว้าต่อนะครับเพราะว่า วัตถุประสงค์ในการตามหาฟิล์มหนังของพวกเรานั้นก็คือหาฟิล์มหนังเรื่องนะครับที่เป็นหนังไทย แต่ว่าบางครั้งที่เราไปได้นั้นมันเป็นฟิล์มหนังเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ใช่ฟิล์มหนังไทยแต่เป็นฟิล์มหนัง ซึ่งถ่ายทำกิจกรรมส่วนตัวเรียกว่าหนังบ้านแบบนี้แหละครับ ถ่ายทำหนังสารคดีนะครับ เห็นแล้วก็อดไม่ได้หรอกครับต้องเอามาฉายดูนะครับยิ่งดูอย่างนี้เห็นรถโรงเรียนเก่าๆนะครับเฮ้ยไม่เก่าเป็นรถโรงเรียนใหม่เมื่อสมัยนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นภาพเก่าในอดีตซึ่ง เห็นแล้วอดจะ อะไรเห็นไหมครับดูครับลำโพงกระจายเสียงสมัยนู้นของโรงเรียนตอนนี้เป็นภาพสีแล้วนะครับเห็นไหมครับเป็นภาพสี ก็ยังคงถ่ายด้วยฟิล์ม16 มม.เหมือนกันนะครับภาพสี ก็เขาก็จะเก็บบรรยากาศของโรงเรียนไปเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่า จับไม่ได้เลยนะครับว่าเป็นปีพ.ศ.ใดนะครับ นอกจากอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นนะครับว่าไปเทียบกับตัวอาคารที่สร้างนะครับถึงจะรู้ได้นะครับเช่น เห็นอาคารนะครับแต่อาคารแต่ละอาคารของโรงเรียนปานพันธ์ก็จะมีชื่อติดนะครับเห็นไหม เขาก็ถ่ายไปที่ชื่ออาคาร เห็นไหมครับ มีชื่ออาคารด้วยนะครับ นี่ก็เล่นบาสนะครับ นักเรียนก็มีทั้งไทยทั้ง ต่างชาติปนกันนะครับ นั่นนะครับอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับเอาไปประเมินเลยนะครับว่าอาคารนั้นเป็นอาคารที่สร้างเมื่อตอนใด เพราะผู้เหมือนจะเริ่มเพิ่งสร้างนะครับนี่เป็นเด็กนักเรียนม.6 กเมื่อกี้เขาบอกม.6 กมัธยมปีที่6กไก่ สมัยที่เรียน ยุคเด็กๆผมก็จะมีห้องกไก่ขไข่อย่างนี้นะต่อมาก็กลายเป็นห้องทับ1ทับ2ไม่มีกไก่ขไข่แล้วนะครับ อันนี้มีแขกอยู่ด้วยนะครับเห็นไหมครับโพกหัว อันนี้มี จัดอันนี้เสาธงโรงเรียนนะครับเห็นไหมครับ กว้างนะครับ ดูในฟิล์มแล้วมีสนามกว้างมากเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นโรงอาหารหรือเปล่า อ๋อเป็นห้องประชุมนะครับ ประชุม เห็นไหมครับเขียนว่าห้องประชุมหอประชุมไม่เขียนห้องเขียนหอประชุม อันนี้น่าเป็นโรงอาหารแน่นอนครับมีโต๊ะให้กินมีแก้วน้ำให้เด็ก เด็กก็รู้ว่าครูกำลังถ่ายตัวเองยิ้มยิ้มนะครับ นักเรียนกินข้าวกินน้ำอัดลมนะครับมีหลอดใส่ในขวดด้วย นี่ก็ บางทีเขาบอกว่ามีเป็น โรงเรียนกินนอนด้วยนะครับมีคนพักอาศัยในนั้นด้วยนะครับนักเรียนนอนในนั้นด้วยเรียกว่าเป็นโรงเรียนกินนอน ข้าวปลาอาหารนะครับ มีไข่ต้มมีกล้วยด้วย กิน โครงสร้างอาคาร ไม่มีเสาตรงกลางเลยนะครับรับน้ำหนักกัน ยังมีคลิปลักษณะนี้อีกนะครับที่ เราจะให้ชมใน ลำดับต่อไปเรื่อยๆนะครับจะเป็น ภาพเก่าในอดีตนะครับ ของสถานที่ต่างๆจังหวัดต่างๆนะครับที่ พอจะเอามาใช้ให้ดูได้นะครับแม้ว่าคนจะกดดูน้อยนะครับแต่ว่า ก็อยากให้ถูกบันทึกไว้นะครับเผื่อว่าวันหน้าวันหลัง เผื่อมีใครอยากจะพิมพ์ค้นหาใน Google นะครับแล้วก็มาเจอนะครับเผื่อบางคนคิดถึงโรงเรียนตัวเอง ลองพิมพ์คำว่าโรงเรียนปานพันธ์วิทยา ก็จะมาเจอคลิปนี้นะครับก็ จะได้เอาไปดูเพื่อให้หายคิดถึงนะครับว่าตัวเองเคยเรียนในห้องนอนมีวิทยุด้วยหนึ่ง อันนี้เป็นอาคารพื้นราบนะครับ ผมก็ดูไปตามรูปอย่างนี้แหละครับแล้วก็อ๋อเป็นห้องนอนนะครับเป็น ที่พักนะครับ ห้องพยาบาลหรือเปล่าเห็นแต่งเป็นชุดพยาบาล นี่รถโรงเรียนจอดอยู่นะครับ นี่ น่ารักดีนะครับเท่ด้วยนะครับรถ โอ้ไปแล้วครับ สมัยแต่ก่อนผมต้องเดินไปโรงเรียนนะครับ เห็นรถโรงเรียนอย่างนี้แล้วเท่นะครับ เป็นโรงเรียนเอกชนนะครับปานพันธ์วิทยา มีแทงน้ำ แล้วก็ อะไรที่ตรงนี้ ตอนท้ายๆนี่จะเป็นเหมือนปานพันธ์อีกแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นอนุบาลนะครับ มีคนบอกว่าอยู่แถวๆในตัวเมืองกรุงเทพนะครับแถวๆราชเทวีนะครับ อันนี้เป็น ที่ลาดพร้าวนะครับถ่ายเป็นฟิล์มสีนะครับก็จะให้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับตอนเลิกเรียนกลับบ้านแล้วนะครับ รถเวสป้ามารับลูกนะครับ คนเดินกลับก็เดินนะครับรถเมล์ก็มีวิ่งผ่านนะครับรถเก๋งนะครับนี่รถประจำทางทั่วไปนะครับ ก็เป็นถนนลาดพร้าวนะครับ เขาก็จะถ่ายบริเวณ ตรงข้ามโรงเรียนแล้วก็นี่คือปานพันธ์นะครับ ก็เหมือนเป็นการถ่าย เอาไว้โฆษณาโรงเรียนตัวเองนั่นแหละครับเพียงแต่ว่า นี่อีกที่หนึ่งแน่ๆเลยนะครับที่เหมือนกับอนุบาลเรียนนะครับ ใช้รถแบบนี้แพงแล้วนะครับสมัยแต่ก่อน พวกนักเลงรถเห็นแล้วไม่ได้เลยนะครับ <laughs> อยากจะตามไปขอซื้อแต่ว่าไม่น่ามีอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นอนุบาลแล้วนะครับ โรงเรียนปานพันธ์ เด็กอนุบาลโอ้โหทำไมมาได้เยอะจังรถคันหนึ่งเนี่ย คลิปชุดนี้ก็อย่างที่บอกนะครับประมาณสัก10 นาทีนะครับก็รวบรวมเรื่องราวของ นักเรียนแล้วก็โรงเรียนปานะพันธ์ในอดีตไว้ให้ คนที่คิดถึงหรือคนอยากที่จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับโรงเรียนนะครับลองดูนะครับว่า สมัยก่อนนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เด็กก็เล่นชิงช้าม้าหมุนไปสนุกเลยนะครับ ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้ครับมาในห้องเรียนอยู่นิดหนึ่งแล้วก็ฟิล์มก็จะหมดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ